รับแล้วจ้า สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยเสียงถ้วยปองแรงปองแรงอยู่บ้านนี่
<laughs> กินเขาอีกแล้วพ่อโทรมายามได้กินแต่เขา
โอ้ยกำลังที่กำลังสองคำหนึ่ง
โอ้
<laughs> แกงเห็ดบ่พ่อ
ย่าโยว่าสองคนที่ลงทิพย์เพิ่นก็
อืม
ตกๆแก๊กๆน้ำขั้วนะ
โอ้พ่อ
ซาดอกไม้เนี่ยก็ได้
แกงเห็ดละโงกบ่ล่ะพ่อมื้อนี้
เอาบ่แม่นหรอก กำลังสิเริ่มพอดีนั่นแหละ
อ๋อ
แกงเห็ดละโงกบ่พ่อ
อ๋อแกเฮ็ดปัวมื้อนี้
โอ
โอ้้
คือสิออกคักเนาะ
โอ้ยได้เท่าไหร่เฮ็ดปวกอยู่บ้าน
ปาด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  บ่อนสิได้ไปเยี่ยมซะบ่เนาะนอกบ้านนี่
พ่อก็ได้กินเห็ด
มา
พ่อไปเก็บเองบ่
มาก็ตากแห้งอยู่แล้ว แต่ว่า
พ่อไปเก็บเองบ่จ้าเห็ดน่ะ
ตรงร้านน่ะนะเขาไม่กิน
อืม เห็ดปวกต้มซุป
เป็นอะไรทั้งนั้น เฮ็ดปวกกระด้างออกที่อันนี้ผลคดีเฮ้ยผลนี่
ฝนพายุเข้า
ผลนี่ว้าย ทุกหายหมดผล
ว่านเขาแล้วบ่พ่อ
ฮัลโหล
ว่านเขาแล้วหรือ
ออกมาข้างนอกกัน
เว้าถามพ่ออย่าไปเบิ่งคลิป
ออกมาข้างนอกเดี๋ยววัน
ครับกินข้าวท่านอิ่มบ่ล่ะพ่อ
ไม่ นี่ชัดเจน ได้ยินชัดเจนอยู่ว่ะ
ได้ยินอยู่ครับ
ผมก็ได้ยินคือกันเยอะได้ยินชัดเจนนี่เยอะ
อ้าว มานี่
จะได้เท่านั้นม่วนบ่อะไรจะกลับบ้าน
วันที่28ครับวันที่28ขึ้นเครื่อง ไปฮอดกรุงเทพ4 โมงเย็นแล้วก็ ต้องสิได้
โอ้ยผมเป็นเนี่ยอารมณ์เสียแห้งว่าโอ้ยจักเฮ็ดข้อเฮ็ดเด็กโทรมา ว่างสายผู้นี้ก็โทรผู้นี้ก็โทรวายโอ้ยเฮ็ดจังไร
<laughs> บอกเพิ่นว่ามื้อแลงมื้อแลงบ่ล่ะพ่อ
ก็บอกอยู่เขาเจ้าบ่ฟังที่ดอกผู้เพิ่นบ่มีได้เพิ่นก็โทรดิมาที่ผู้โทรมีได้ก็โง่อยู่ผู้บ่มีได้ที่ดอกว่า
บ่ เออ ครับ
คุณผู้ชมไอ้ทาเอา
เอา
โทรศัพท์ สิ่งก็ได้เนาะ
กับช่อง YouTube ก็ได้เด้อค่ะคุณผู้ชมบางที่คุณพ่อเพิ่นรับบ่ไหว
ก็เลย
น้องเบลตามให้
อัน มาจังได๋ พ่อใหญ่อยากถามในความนึง
ครับ
มันมา มีบริษัทนึงมาหาพ่อใหญ่ว่า สิจ้างโฆษณานะพ่อใหญ่โอ้ยบ่แม่นช่องพ่อใหญ่สินะพ่อใหญ่ว่า
<laughs> โฆษณาปลาแดกน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าบ่
โฆษณาหยังล่ะพ่อ
เขาว่าจ้าเพิ่นโทรมาหาพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่เฮ็ด YouTube บ่บ่ได้เฮ็ด อันช่องของเพิ่นพ่อใหญ่ว่าจังซี่นะ
ครับ
ผมมาจะมาจ้างพ่อลงโฆษณาว่า จักโฆษณายังบ่จักกับเพิ่นเลยเดี๋ยวนี้
โอ้
<laughs>
บ่บอก
โอ้
บอกเพิ่นติดต่อมาน้องเบลก็ได้ครับพ่อ
นางว่ารับอยู่บ่ แล้วผมให้เบอร์โทรไว้นะมื้ออื่น
ก็ คุยกันเบิ่งซะก่อนแล้วเพิ่นสิให้เฮ็ดอีหยังก็สิคุยกันคุย
เอาเบอร์โทรไป ก็คุย
คุย
ผมก็ไปถามแล้วพ่อใหญ่ก็ไปถามแล้วว่าคุยกันอย่างไรอันโฆษณาอย่างไรก็ไปถามเพราะว่าพ่อใหญ่ ว่ามันเจ้าของช่อง
ครับ
ช่องของอันน้องเบลก็บอกอยู่ว่าบ่แม่นของผมผมเพียงแต่ว่าผู้รับสัมภาษณ์ซื่อๆเท่านั้นก็บอก
ครับ
<laughs> โทรมาสิจ้างฮอดโปรโมตอิหยังน้อ
ครับมื้อนี้ก็
คนดังเด้อพ่อดังไปทั่วโลกเนาะ
ยังว่าแล้วเขาให้ท่านใครเนี่ยเดี๋ยวนี้ว่าก็ว่าคักหลายเติบอยู่แต่ว่าเฮ็ด
ครับ
เอาดีๆก็มัน
คักคักแล้วไปพ่อบาดนี้
ได้ก็ครับ
คักแน่บ่งวดนี้คักแน่แล้วไปคักใจคักแล้วไปครับเดี๋ยวอยู่บ่กี่มื้อเด้ครับ
เขาว่าคัดอยู่แล้วเขาว่าเต็มที่อยู่นั่นแหละ
เต็มที่เห็นบ่ครับพ่อ
อืม
ครับ
พ่อเอาไว้หลายใบแล้วไปครับลอตเตอรี่
เที่ยวประมาณ20กว่าใบเดี๋ยวก่อนก็ 20ตอน
โอ้
20กว่าใบแล้วเด้อพี่น้องครับ
กว่าใบประมาณ
ส่วนมากส
20กว่าใบแล้ว
ิ ส่วนมากสิเป็นเน้นสองตัวล่างมันบ่พ่อ
ไปเบิ่งมันเจ้าของ
มันก็
ไปเบิ่งคลิปเจ้าของค่ะ
นี่ รางวัลที่หนึ่งแน่สองตัวล่างแน่เดียวแต่มันสิถูกแล้วของเด็กพ่อใหญ่เอกซื้อไว้กว่าตัวนะแต่ว่ามันได้
ครับ
เพื่อกันไว้นะ กันผ่านราคามัน ตัวใดตัวหนึ่งก็เพราะอะไรนะ ก็ไว้บ่หลายดอกครับนั่นก็มี อย่างละสองใบไปกับสี่เนาะแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ครับก็ได้ไป
งวดนี้
พร้อมแล้ววันนี้
พร้อมแล้วพ่อเมื่อนี้วันที่26ตามนัดค่ะฟันเน้นๆบนล่างจ้ะพ่อ คุณผู้ชมนี่ล่อค่อยโค้งสุดท้ายพ่อ
ขณะนี้
หลายค่ะค่ะ
3,000 คนแล้วครับพ่อ
คนเบิงสดๆ3,000คนพ่อตอนนี้จ้าพร้อมกันทั่วประเทศทั่วโลก
คือดังแท้ดังแท้เลย
<laughs>
<laughs>
โอ้ดังคักพ่ออาจารย์โกย ผู้ใดก็ต้องอาจารย์โกย แล้วอาจารย์
อาจารย์คุยเด้ออาจารย์โคยบ้านไว้พักผ่อนนี่กันว่า
<laughs>
ว่า เพื่อนปิดโทรศัพท์อาจารย์เพื่อน
ครับ
พ่อแล้วอาจารย์โกยบ้านไร่นี่คนละคนบ่พ่อหรือคนเดียวกันน้องเบลงง
ก่อน อาจารย์โกยบ้านไหนผมก็บ่จักได้อยู่เพิ่นอยู่จังหวัดใด
โอ้แต่ว่าเห็นมีอาจารย์โกยบ้านไร่นี่คนละคนเนาะพ่อ
คนละคน
คนละคนครับ
คน
จ้า
อาจารย์โกย
นั้นผมสั้นหัวโล้น
อาจารย์โกยอยู่เวน
บ่แม่นบ่แม่น
บ่
อันนั้นอาจารย์โกย
อาจารย์โกยบ้านไหน
อาจารย์โกยนึ่งนะเพิ่นจะอยู่สุรินทร์เพิ่นจะเป็นเขมรเพิ่นจะ
อืม
ครับ
ไปหาเอาน้ำสารพระภูมิน้ำภูมิเจ้าที่เนาะพ่ออาจารย์โกยนั่นคนละโกย นะคะคุณผู้ชมคนละคนเด้อค่ะคนละอาจารย์โกย
โกยก็ตามชื่อจริงมันที่จริงชื่อจริงมาทางไหนนะโกย
อืม
โกยนั่นชื่อจริงชื่อจริงมาจากไหนโกยนี่ชื่อจริงจังไหนนะก็ตามขันจักกันก็จัก
ครับแต่สำเนียงเว้าก็คือคนละสำเนียงกันดอกพ่อ
แม่นอยู่หรอก
พ่อนี่สำเนียงอุบลเลยล่ะ
ของแท้อยู่บ่
ของแท้เลย อยู่อำเภอใดพ่ออุบล
เมื่อร้อนมดแดงครับร้อนมดแดง
ดอนมดแดงใกล้อำเภอพะนาปะครับนี่
ครับ พะนาก็บ่ไกลนะครับไกลแน่อยู่พะนาก็
โอ้
อย่างนั้นอันพะนาจะขึ้นไปทางทิศเหนือครับพะนา
โอ้ โอ้
อืม
เหนือรอนมดแดงเป็น
ครับเพราะว่าผมเคยมีหมู่มีเพื่อนอยู่ทางอำเภอพะนานะ
เพราะยัง โอ้ยภายนอกอันนี้มาเนาะ
<laughs>
บ่เข้าใจบ่คน
เอาเอาบ่เป็นหยังเขาเรื่องตัวเลขเขาหลดเนาะคุณผู้ชมเพิ่นรอแล้วค่ะพ่อตัวเลขของอาจารย์โกยนะคะฟันบนล่างโค้งสุดท้ายค่ะพ่อ
ทางอำเภอพะนา
มีจักหางค่ะงวดนี้จะฟัน
สี่หางคั่นแหละสี่หางครับ
สี่หาง
สี่หางเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมเตรียมกระดาษปากกาจดไปพร้อมๆกันเลยค่ะบางที่จะแคปบ่ทันเนาะบางคุณผู้ชมเตรียมเลยค่ะ
ครับพร้อมมาเนาะพร้อมนะครับเตรียมตัวนะครับ
พร้อมแล้วจ้า
พี่น้อง
ครับ36ครับตัวหนึ่ง
พี่น้องจดตามเลยครับเด้อจดตามคำบอกเลยครับ36
สาม
เดี๋ยวว่า 46 46ครับ46
สาม 36 46
ครับ47
47
97
97สามตัวมีบ่พ่อ
36 64 47 97 4 4ตัวได้ครับ
จ้า
แม่นบ่
บัดนี้จับคู่สามตัวมีบ่จ้าพ่อ
มีอยู่ สามตัว
สามตัว
มีอยู่สามตัวคือ ครับมีอยู่สามตัวสามตัว
ค่ะ
164
164
536
536
546
546
ขีดเส้นใต้164ครับ
164 536แล้วก็546เน้นคือ164เนาะพ่อ
ครับ ครับขีดเส้นใต้164นะครับตัวนี้
เอาจับคู่พ่อคือให้น้องเบล46วันนี้คือเป็น64
ครับ มาหันผมบอกไป46มันบ่
ครับ
จ้า
มันก็จะเป็น64นะธรรมดามันเป็น 64 ผมบอกผิดที่นี่
เอาพี่น้องอย่าลืมกลับตัวเลขนะครับ
บอกผิดด้วยเป็น 64
ครับ
น้องเบลเอาแก
นะครับธรรมดาบอก 64
เป็น 64แต่ว่าคุณผู้ชมเรียนกลับไปกลับนำเด้อ
6446
ครับ บนล่างนะครับ
เอาตัวตรงคือ
ผมมันว่า ที่บอกบนออกล่างเป็นก็มันหมดครับ
64เนาะพ่อเนาะ พ่อตัวตรง
แล้วแต่พี่น้องที่
ตัวตรงคือ 64
ฟัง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 พ่อคุณบอก อันใดก็ครับพ่อ
ครับตรงๆ 64ครับ ได้กว่าครับ
เดี๋ยวน้องเบลทวนตัวเลขพ่อก่อนเด้อค่ะ จับคู่บนล่างอาจารย์โกยนะคะ4หางนะคะ2ตัว4หางมี36
ครับ
64 47แล้วก็97ส่วน3ตัวนะคะมี164 536แล้วก็546ถูกบ่คะพ่อ
แม่ครับ
พ่อเน้น2ตัวให้นะค่ะ
นี่สองตัวบ่ครับ
ค่ะเน้นสุดๆอันใดที่พ่อมัก
นี่ 6 6 4ครับ
ชอบสุดคือ 64
6 4 9 7
แล้วก็97
ครับ
มีเน้นบนเน้นล่างบ่คะพ่อ
โอ้ผมไม่อยากเน้นนะครับเน้นแล้วมันก็ มันสิ ผิดพลาดไปแต่ก่อนนี่นะครับขั้นเน้นไปครับพี่น้องก็ซื้อเอาตาม
อืม
พยายบอกให้ก็คือว่า บอกบนออกล่างออกบอกล่างออกบน
ค่ะ
พิจารณาเอาครับ
คือให้เรียนบนล่างไปเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับแล้วก็สี่หางหนึ่งกับบัลไล
สี่หางหนึ่งพี่น้อง
หกหางแหละ ไอ้ที่เหลือก็ยังเรียนคือเก่าเลยครับเด้อพี่น้องทุกคนพิจารณาเอา ไอ้ที่11หางก็ยังเรียนคือเก่า ครับ
ก็คือชุดเต็มนี่คุณพ่อก็มักกูโตคือกัน11หางนี่เพราะว่าพ่อคัดมาแล้วแต่ว่ามันเน้นให้อีกที่หนึงก็คือเด่นสุดๆ4หางนี่คือกันเพิ่นก็บ่อยากให้ทิ่มคือกันเนาะพ่ออันชุดเต็มนี่ก็มัก แต่ว่ามันจำเป็นต้องคัดอีกเนาะพ่อ
ครับครับ ครับมันต้องคัดสุดๆเดี๋ยวเฮ็ดมันตอนเฮ็ดนี่มัน
แต่ให้พ่อเขียนไม่ละเอียดหาง
ถ้ามัน พลาดที่ตัวก็อยู่ในชีวิตหางนะครับมันก็หกหางนั่นแหละมันก็คันแรก เนี่ยมีก้อนหกหางนะครับก็ยัง ยกออกมาอีกเป็นสี่ตัว
ค่ะ
สี่หางครับ
เลขวิ่งพ่อยังคือเก่าเป็นบ่ค่ะ วิ่งบนล่าง3กับ4
ครับ3กับ4ยังคือเก่าครับ
เอาได้แล้วตัวเลขของอาจารย์โกยพ่อฝันดีบ่ค่ะงวดนี้ฝันบ่
ฝันยังบ่เคลื่อนเนี่ยครับฝันว่าจะไป ไสดอก จะไปธุรกิจ ไปประชุมนี่แหละครับ ทางครับว่าจะไปเราทางธนาคารโทรมาครับ ธนาคารโทรมาพ่อใหญ่ว่าซั่นเขาว่าธนาคารเนี่ยธุระด่วนมาซั่นเอาถ่ายเอกสารมานำมาซั่นผมก็เลยมาจับ
ค่ะ
อันไม้ธนาคารของผม164ครับ
ฮะอันใดก็เขาพ่อจามพอดี
ฝันมาเป็นผมจะไปประชุม แต่ว่าทางธนาคารโทรมาให้ผมรีบเข้าไปธนาคารด่วนนะ ให้ผมถ่ายเอกสารเข้าไปทางธนาคาร แล้วก็ ผมก็ ไปถ่ายเอกสาร ไปสัก ใบสองใบเลยนะครับเขาไปธนาคารครับ ก็ที่พระเดี๋ยวเขาไปก็เสด็จก่อนนะสรุปเตือนก่อน มาเนี่ยผมมาคิดว่าห่วย ไปธนาคารหมายเลขของผมกับ164สุดท้ายก็เลย
อืม
จับเอาตัวนี้ครับ 164คือมาธนาคาร
อืม
แจ้ง ว่ามาไว้เขาไปธนาคารนวลนะ ผมเลยมาจับว่าตัวนี้
ก็คือธนาคาร
พอดีกับเขา
ก็คือเลขบัญชีธนาคารพ่อเนาะมันลงท้ายด้วย164แม่นบ่พ่อ
ครับ
ฝันว่าได้ไปเฮ็ดธุรกรรมเกี่ยวกับธนาคารก็เลยคิดว่าเอาน่าสิเป็นเลขบัญชีธนาคารพ่อก็เลยตีเอา
ครับ
เป็น164เนาะพ่อ
ครับผมก็ยังเห็นนะมันจะไปประตุ้มทางอื่นเดี๋ยวมันโซ่ล้วนนะโซ่มาหาล้วนใบเขาล้วนมากันนะ
อืม
ผมก็ได้จับใจแต่ว่า ต้องเป็น164แน่นอนนะครับ
อ่า
ครับผม
มันก็ไปเข้ากับในสูตรพ่ออยู่เนาะมันเข้า64พอดี
ครับเขาก็ดีครับนี่6หางเขาตัดไปนะครับ6หางเขาเน้นไว้ก็มาเขาพอดี
อืม
ไอ้อีกคนหนึ่งชื่อ ที่7ใบ6ใบฟันมีให้เพิ่นเกิดผมว่าเลยมันเอา47อีกคนตัวหนึ่งนะมันคนข้างๆกันนี่แหละ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นเพิ่นเป็นผู้ซอยผมนะผมเป็นพยาบาลเพิ่นเป็นผู้ซ้อยเพิ่นมาเอาเดี๋ยวไปเสียง
โอ จ้า
เพิ่นว่าโอ้ยฝันดี
คุณพ่อเราเป็นพยาบาลนี่บ่ธรรมดาเดิ
7 4 7 6ใบเขาซื้อไว้ฝันดีแห้งมา
โอ้ เอาเลขคุณพ่ออาจจะเข้าแล้วล่ะใน งวดนี้ละจักจะเป็นตัวใด เข้าแล้วล่ะมันมีแต่คนฝันดีเนาะซื้อเลขไปแล้ว
คนเอาไปผมก็บอกว่าฝันนี่เด้อว่าหั่นฝันนี่เบิ่งแน่คันฝันดีก็บอกให้ผมบอก โทรบอกเนาะ ผู้เพิ่นโทรมาเอาผมก็ให้ไป ไอ้หกตัวนี่ล่ะไปนอนฝันเบิ่งไปฝันดีบอกให้เด้อผู้ลง ทางอีกไอ้คนโทรมาโอ้พ่อใหญ่ฝันดีฝันดีมากไม่บอก
อืม
โทรมา
จ้า
ในหกหางนะแต่ว่าเขาอ่อน เอาไปหกหางเนี่ยม้วนนี่แหละม้วนเนี่ย ม้วนคัดไปก้อนหกหางเนี่ยครับ
ก็ได้แล้วเนาะตัวเลขของคุณพ่ออาจารย์โกยนะคะงวดประจำวันที่1มิถุนายน2565นะคะโค้งสุดท้ายสรุปคุณพ่อให้บนล่างเลยเด้อคุณพ่อจะว่าเน้นบนเน้นล่างให้นะคะคุณผู้ชม ก็มี4หางนะคะมี36 64 47แล้วก็97ส่วน3ตัวนะคะมี164 536 546นะคะ แล้วก็มีชุดเต็มคุณพ่อนำ เดี๋ยวน้องเบลจะโชว์ตัวเลขเราเด้อค่ะเอา ขอบคุณคุณพ่ออาจารย์โกยหลายๆเด้อจ้าให้คุณพ่อกินข้าวก่อนเบรก
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
เด็กพอดีดังเดียว อะไรเนี่ยสิ
จ้าพ่อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เอาพี่น้องเห็นบ่ครับโชว์ตัวเลขแล้วนะครับ โชว์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ชัดไหมล่ะพ่อ ค่ะคุณผู้ชม ทางช่องรับมณีชาแนลนี่คือชุดฟันอาจารย์โกยนะคะ นี่คือชุดฟันเพิ่นเด้อค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะคะ อาจารย์โกยงวดประจำวันที่1มิถุนายน2565โค้งสุดท้ายจับคู่ให้บนล่างเลยนะคะ
ถอยมาอีกจักหน่อยกัน
เอาไปเลยไปให้พอเลย ก็ได้ หนีบมือหนีบมือ
เดี๋ยว เอาพี่น้อง
เพิ่นจับคู่ให้บนล่างเลยค่ะเพิ่นจะบ่เน้นบนเน้นล่างให้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเสียโอกาสบางคนเพิ่นเน้นให้ตัวใดก็ เพิ่นเน้นให้จังใดก็ซื้อจังซั่นเลยบ่กลับพร้อมแล้วก็บ่บนบ่ล่างค่ะอันนี้ย้ำเด้อค่ะคุณผู้ชมให้กันน้ำแน่กันไปกลับน้ำแน่ค่ะ ไปกลับด้วยนะคะ
อยู่ในกรอบสีแดงคือชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอท่านมาครับ
อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมนี่คือชุดเต็มของคุณพ่อนี่เพิ่นก็มักคักคือกันค่ะเพิ่นบ่อยากให้ทิ่มเลยเด้ค่ะชุดเต็ม11หางนี่เป็นไปได้เพิ่นก็อยากให้ซื้ออยู่
ครับ
เพราะว่า มันนั่น เรามักคือกันเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็คัดมาสุดๆแล้ว11หางนี่ ฝั่งนี้จะเป็นชุดเต็มเนาะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโค้งสุดท้ายคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะเบิ่งคู่กันค่ะเปรียบเทียบเบิ่ง ถ้าบ่มักในชุดที่เพิ่นตัดให้ก็ลองเบิ่งในชุดเต็มเพิ่นก็ได้ค่ะ มั่นใจคือเก่าค่ะงวดนี้